ตู้จ่าย MCS Smart Sapphire Lite นะครับที่เป็นระบบควบคุมน้ำมันแบบออนไลน์ มีวิธีการเติมยังไงครับ ง่ายนิดเดียวลงมาดูกันนะครับ คนขับรถของเรานะครับ เวลาจะเติมน้ำมันนะครับ ก็จะมาแตะแท็กนะฮะเช่นพี่คนนี้นะครับ ชื่อนายประสบ อุบัติเหตุนะครับ เวลาจะเติมน้ำมันก็ <laughs> มาแตะแท็กนะครับ มันก็จะถามรหัสพินนะครับของ คนขับรถนะครับ โอเคครับ
Driver คือเลขไมล์
เลขไมล์นะครับ วิ่งมาเท่าไหร่แล้วนะครับ
อันนี้ใส่
ก็ใส่เลขไมล์
เลข5ไง
วิ่งมา5 กิโลเองนะครับ แล้วก็ใส่เลขทะเบียนรถนะครับ ที่ขับ
แบบ
อันนี้ก็ชื่อคนขับนะฮะนายประสบ ไม่ใช่ นูน <laughs> คุณนูนนะครับ
เนี่ย
อันนี้ก็คือจำนวนลิตรที่ต้องการเติมนะครับ ต้องการเติม100 ลิตรนะครับ
กด Enter
Enter
ยก
ปั๊ม ready ไปเติม
ทีแรกมันยังมีลมอยู่ที่มันแป๊กๆอยู่นี่
วิ่งแล้วนะครับ จำนวนลิตรวิ่งแล้วนะครับ ตัดที่100 ลิตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และแล้วนะครับข้อมูลการเติมน้ำมันของพนักงานของเรานะครับก็จะขึ้นไปอยู่ในทางเว็บไซต์ซึ่งเราสามารถดูได้จากทางสมาร์ทโฟนเลยนะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับนะฮะก็ที่เติมไปนะครับก็คือพนักงานขับรถเมื่อกี้นะครับของ PD ก็คือเติมไป100 ลิตรนะครับ นะฮะนี่นะครับ
เลขทะเบียน
ข้อมูลก็ขึ้นหมดแล้วนะครับก็เราจะเห็นว่ามันจะมีทั้งเลขทะเบียนรถ ชื่อผู้เติมแล้วก็เลขไมล์รถที่วิ่งไปว่าวิ่งไปกี่ไมล์แล้วนะครับเติมไปกี่ลิตรโอ้โห มันโคตรสุดยอดเลยครับทุกคน เพียงเท่านี้เองนะครับผู้ประกอบการทุกเจ้านะครับที่ติดเครื่อง MCS Smart Sapphire Lite ของเราไปนะครับก็จะสามารถรู้ข้อมูลต่างๆของพนักงานเติมน้ำมันแล้วก็รถทุกคันที่เติมน้ำมันภายในไซต์งานของเราเลย ป้องกันน้ำมันหายป้องกันการทุจริตน้ำมันป้องกันการจดบันทึกผิดพลาด เพียงเท่านี้เองนะครับคุณก็จะมีข้อมูลที่ครบถ้วนในการที่จะดูรายงานการเติมน้ำมันโดยตู้นี้นะครับเราจะจัดส่งไปที่บริษัทสีตังโกรฟนะครับไปติดตั้งให้นะครับที่สุราษฎร์ธานี ขอบคุณมากครับที่อุดหนุนเรานะครับและคุณจะมีเงินเหลือไว้ใช้ในกิจการมากกว่าปีละ1 ล้านบาทแน่นอนหากบริษัทไหนสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่ PD Engineering ขอบคุณครับ